เดินไปเดินมานะคะ Jungle นะคะ โอ้ยน่าเสียดายมาเฟืองมากเลยมาอีกแล้ว กูอู้มาเฟืองมาเฟืองโอ้โหมาเฟืองมาไฟไม่รู้นะคะเรียกผิดเรียกถูกเนาะเอ้ย อ้าวมาเฮ้ย เริ่มลดไปเรื่อยแล้วนะเงินนะ โอ้ยมาอีกแล้ว สวยจ้า โอ้ big win นะคะเพื่อนๆได้มาเท่าไหร่คะรอบนี้น่าจะคุ้มเลยนะคะ mega win จ้า400เข้าไปแล้ว500เข้าไปแล้ว600แล้วค่ะ super mega win นะคะเพื่อนๆ750 บาทจ้า โอ้โห ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะทุน200 บาททำกำไรได้ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้เตรียมงบมาอยู่ที่200 บาทนะคะ เกมนี้นะคะเดิมพันขั้นต่ำที่4 บาทเนาะนะคะสูงสุดที่ 4,000 บาทนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นเบ็ด4 บาทกันก่อนเลยนะคะ โอเคนะคะวันนี้เตรียมงบมาอยู่ที่200 บาท200 บาทตรงนี้จะสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ไปดูตารางอัตราจ่ายของเขาก่อนเลยนะคะ นี่นะคะค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะรูปแรกก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว Y นะคะอันนี้ก็ scatter นะอันนี้ก็กล่องปริศนานั่นเองนะคะอันนี้ก็ item ของเขาเนาะนะคะอันนี้กล่องปริศนานะคะก็จะตามภาพนี้เลยอันนี้ก็คือ scatter ถ้าเราได้ scatter เราก็จะได้ free spin นั่นเองเนาะนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเห็นไหมคะถ้าได้3ก็ได้8 free spin อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะคะนี่นะก็จะได้ตามนี้เลยค่ะตามภาพเลยนะคะอันนี้ก็รายเดิมพันของเขาก็จะมีประมาณ20รายนะคะก็จะตามภาพนี้เลยเนาะนะคะโอเคนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะเล่นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มา โอ้โหได้มา1 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าทุน200 บาทจะสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะแต่อย่าลืมเนาะนะคะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะไม่แนะนำให้รับชมนะคะโอ้โหกล่องปริศนามานะคะจังหวะนี้โอ้โหได้มา12 บาทจ้า เฮ้ย36 บาทมาว่า แต่ถ้าใครนะคะที่อยากเล่นเกมเดียวกับเราก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์หรือ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะเราก็ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะเปิด user เพียงขั้นต่ำ100 บาทนะคะเปิด user ฟรีเนาะแค่ฝากเงินมาเป็นทุนในการเข้าเล่นนะคะ สมัครกับเราวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆให้เลยนะคะโอ้โหแถมของแถมเยอะแยะด้วยนะคะมีกลุ่มโอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะ มีกล่องปริศนามาอีกแล้ว big win จ้า รออะไรล่ะคะได้มาเท่าไหร่ โอ้โห96 บาทนะคะสุดยอดเลยนะคะ bet 4 บาทได้มา96 บาทสุดคุ้มเลยนะคะตอนนี้เราก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะโอเคนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรากันเนาะ เกลือก็เกลือนะคะถ้าได้ก็ได้จนคุ้มเลยเนาะนะคะ โอ้โหได้มา4 บาทจ้าทุนคืนนะคะมา scatter เฮ้ยเฮ้ยเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้ยเข้าหรือเปล่าโอ้โหมันเลยเราไปนิดเดียวเองนะคะโอ้โหเพื่อนๆมาแล้วปริศนา โอ้โหมาเฟืองหรือเปล่าได้มา30 บาทนะคะโอเค มาหมุนกันยาวๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยเด้อเดี๋ยวเราจัดให้นะคะ นะไม่รู้จะ แนะนำเกมอะไรแล้วเนาะนะคะเล่นอันไหนแตกก็ลงอันนั้นเนาะมาโอ้โห1 บาทจ้า เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย4 บาทว่ะ เล่นง่ายแตกดีจริงๆนะคะเกมนี้เนาะเล่นกี่ทีก็แตกนะคะ เหมือนจะจำได้ว่าเหมือนเคยรีวิวไปแล้วหรือยังก็ไม่แน่ใจนะคะมา หมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วกล้วยโอ้โหได้มา18 บาทจ้า scatter จะเข้าให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
Okay.
มาหมุนก็ยาวๆเลยนะคะ ยาวไปยาวไป จะได้หรือจะเสียเรามาดูกันท้ายคลิปเลยนะคะ3 บาท โอ้โห4 บาทจ้า เฮ้ยเฮ้ย scatter scatter ต้องมาละรอบเนี้ย หลอกล่อจริงๆเลยรอเอาสุดท้ายสุดโอ้โหไม่เข้านะคะแม่ ลุ้นใจหายหมดเลยนะคะยังไงครับเนี่ย อ้าวมาอีกแล้วนะคะกล้วย สวยนะคะ big win จ้า รออะไรล่ะคะ46 บาทยั่วๆจ้ากล้วยก็จะได้น้อยหน่อยเนาะโอเคนะคะมา เพิ่ม bet นิดนึงมา12 บาทกันเลยดีกว่านะคะ bet 4 บาทมันได้น้อยโอ้ย scatter โอ้โหไม่เข้านะคะแม่ปรับ bet มาแทนที่จะเข้าเลยเนาะเอ้ย18 บาทยั่วๆจ้า เดินไปเดินมานะคะ jungle นะคะ โอ้ยน่าเสียดายมะเฟืองมากเลยมาอีกแล้ว กูโอ้ยมะเฟืองมะเฟืองโอ้โหมะเฟืองมะไฟไม่รู้นะคะเรียกผิดเรียกถูกเนาะเอ้ย อ้าวมาเฮ้ย เริ่มลดไปเรื่อยแล้วนะเงินนะ โอ้ยมาอีกแล้ว สวยจ้า โอ้ big win นะคะเพื่อนๆได้มาเท่าไหร่คะรอบนี้น่าจะคุ้มเลยนะคะ mega win จ้า400เข้าไปแล้ว500เข้าไปแล้ว600แล้วค่ะ super mega win นะคะเพื่อนๆ750 บาทจ้า โอ้โห ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะทุน200 บาททำกำไรได้ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆอย่ารอช้าเลยนะคะอ่ะแต่ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะนะคะอ่ะมาโอ้ยมาอีกแล้วกล่องปริศนาโอ้โหได้มา14 บาทจ้ากำไร2 บาทยั่วๆนะคะอ่ะ มาหมุนยาวๆกันไปเลยทีเดียวนะคะโอ้โห จัดว่าเด็ดจริงๆนะคะเกมนี้โอ้โห scatter ไม่เข้านะคะโอ้โหชิบหายจริงๆเลยนะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย อ่ะโอเคนะคะกำไรของเราตอนนี้นะคะก็ได้มาเยอะแล้วเนาะนะคะอ่ะเราก็พอใจของเราแล้วเนาะนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe เราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะโอ้โห138 บาทยั่วๆจ้า อ่ะโอเคเนาะกำไรของเราก็อ่ะพอใจนะคะนะแต่ถ้าใครนะคะที่ นะอยากเล่นก็คลิกลิงก์ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะอ่ะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะคะสวัสดีจ้า